วันนี้จะทำคลิปในเรื่องของดาวมฤตยูโยกย้ายราศีนะครับ จากเดิมที่เข้าสู่ราศีเมษรอบนี้นะครับ จะเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับ ยาวนาน เจ็ด ปีนะครับ ถึง เจ็ด ปีเต็มนะครับสำหรับดาวมฤตยูนะครับ ในทางความหมายของโหราศาสตร์นั้นเนี่ยตัวของดาวมฤตยูเนี่ยเป็นคำกรที่กล่าวว่าภัยอาเพศทายมฤตยู ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งดีและร้ายนะครับ ในมุมดีก็มีมุมร้ายก็มีเป็นปกติ เพียงแต่ว่าในหลักเขาให้จำง่ายๆ ดังนั้นเขาเลยเป็นคำกรที่บอกภัยอาเพศให้ทายมฤตยู แต่ถ้าให้ผมขยายความพอสังเขปสักนิดๆนะครับสำหรับดาวมฤตยูที่ย้ายในครั้งนี้เนี่ย มฤตยูของโหราศาสตร์ไทยถ้าเป็นสากลคือดาวยูเรนัสนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ดวงหนึ่งค่อนข้างที่จะให้โทษมากกว่าให้คุณ อันนี้คือในตำราโดยส่วนใหญ่จะกล่าวไปในทิศทางแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีพื้นดวงชะตาดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมุ่งเน้นดีไปนะครับ ดวงดาวนี้ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปเขาจะหมายถึงในตำราเนี่ยสมัยก่อนเขาบอกพวกนักวิทยาศาสตร์นักโหราศาสตร์นักประดิษฐ์คิดค้นนะครับ ลักษณะเหล่านี้ ก็จะเป็นเรื่องของดาวมฤตยูที่จะให้คุณ ทีนี้เนี่ย ในอีกในหนึ่งในยุคสมัยใหม่เขาบอกหมายถึงการเปลี่ยนแปลงแบบ ปรับตัวเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับ หรือร่วมสมัยนิดนึง อันนี้ก็เป็นการประยุกต์นะครับ แต่จากประสบการณ์แล้วนะครับ ก็พอดวงดาวเข้าสู่ราศีพฤษภในครั้งนี้นะครับ ก็ ตรงกับวันพุธที่ แปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที ก็บังเอิญว่านะครับ เป็น วันพุธ ต่อมาเนี่ยนะครับในดาวโยกย้ายครั้งนี้เนี่ย โดยประมาณภาพกว้างที่ประมาณการไว้นะครับ ก็จะอยู่ยาวถึงวันพุธที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาที อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระยะเวลาที่คุณได้ประมาณการเอาไว้ได้นะครับ จะดีหรือร้ายของแต่ละราศีอย่างไรนั้นเนี่ย ก็เรามาฟังกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไล่ ตั้งแต่ราศีเมษจนถึงราศีมีนนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมษเนี่ยก็จะมีการลงทุนในนวัตกรรมใหม่ๆ ในเรื่องการเงินการทองการปรับรูปแบบใหม่นะครับ เพื่อให้เกิดรายรับเข้ามา อินคัมเข้ามานะครับ หรือการจ่ายสามารถตรวจสอบได้โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามา ร่วมนะครับ อาจจะมีโปรแกรมช่วยตรวจสอบ หรือโปรแกรมการโอนเงินเช็คย้อนหลังอะไรต่างๆนานานะครับ หรือระบบโอนเงินภายในหน่วยงานเองนะครับ หรือระบบโอนเงินไปสู่ภายนอก จากเดิม นะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพสมัยก่อนเป็นเช็ค สมัยนี้เป็นแอปโอนเงินอ่าอย่างเงี้ยพอได้ แต่ถ้าบอกว่าทุกวันนี้เป็นแอปอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่จะมีในเรื่องราวต่างๆในในระยะเวลา เจ็ด ปีสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มในมุมกว้างว่าจะมีทิศทางแบบนั้น ถ้ารวยก็รวยเลยนะครับ ถ้าวางแผนผิดพลาดอาจจะมีปัญหาเลย อันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่สำหรับชาวราศีเมษนะครับ สำหรับลัคนาราศีพฤษภนะครับเขาบอกว่าจากเดิมที่เคยเฮฮาร่าเริงอาจจะชอบสังคมปาร์ตี้สังสรรค์ ในช่วงเวลาเจ็ดปีนี้อาจจะพลิกกลับก็ได้อยู่ดีคุณจะกลายเป็นคนชอบโลกส่วนตัวเข้าสังคมน้อยลงอย่างนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะไปบวชก็ได้นะครับช่วงนี้ มีแนวโน้มอยากจะเก็บตัวบวชเข้าหาธรรมะสักนิดนึงอ่าอย่างนี้ก็เป็นไปได้หรือถ้าพระสงฆ์องค์เจ้ารูปใดท่านใดที่ บวชอยู่แล้วนะครับบรรพชาอุปสมบทอยู่แล้วรอบนี้อาจจะเริ่มรู้สึกเอ๊ะงั้นช่วงนี้ลองไปธุดงค์ดูหน่อยมันจะเกิดการผิดแปลกแหวกอย่างนี้หน่อยเกิดการปรับเปลี่ยนนะครับมันจะมีแนวโน้มทิศทางแบบนี้แต่ถ้าใครที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นักประดิษฐ์คิดค้นหมอดูโหราศาสตร์ตามตำราที่กล่าวว่าเป็นดาวมฤตยู อันนี้ผมว่า คุณอาจจะมีความคิดอ่านที่แตกต่างอีกมุมมองนึงอีกแง่มุมนึงหรือว่าแตกต่างจากเดิมสักนิดหนึ่งนะครับใครที่ทำเกี่ยวกับพวกนักวิทยาศาสตร์อาจจะมีโครงการแนวความคิดวิจัยใหม่ๆเทคโนโลยีที่เข้ามาร่วมอย่างนี้ก็เป็นไปได้มันจะเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับ ลัคนาราศีพฤษภเพียงแต่ว่า ดีหรือร้ายเนี่ยอยู่ที่ดวงดาวแต่ละดวงนะครับเขาทำมุมกับพื้นฐานชะตายังไงอันนี้เราเป็นการ พยากรณ์มุมกว้างในช่วงระยะเวลาเจ็ดปีนะครับ สำหรับท่านที่เกิด ลัคนาราศีมิถุนนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าตัวมฤตยูเนี่ยเข้าสู่มุมวินาศของท่านตัววินาศเนี่ยถ้าในตำราก็จะบอกว่าถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวจองจำแต่จริงวินาศเนี่ยมันหมายถึงคาดหมายไม่ได้คิดไม่ถึงก็ยังได้นะครับพอดวงดาวนี้มาอยู่มุมวินาศนะครับมันอาจจะหมายถึงว่าตัวของคุณเองเนี่ยอยู่ดีได้โชคได้ลาภแบบฟลุกเลยก็ได้ไม่คาดคิดเช่นซื้อลอตเตอรี่ซื้อเล่นๆมันถูกจริงแต่ไอ้พอซื้อจริงๆมันกลับไม่ถูกเพราะมันคาดหวังคาดหมายนี่มันเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับหรือว่าอีกมุมหนึ่งคือถ้าดวงชะตาไม่ดีจริงๆอยู่มุมวินาศเนี่ยเขาก็บอกระวังถูกการกักขังหน่วงเหนี่ยวจองจำแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องเกิดการระมัดระวังนิดนึงแต่ถ้าดวงชะตาชาวราศีมิถุนท่านใดดีอันนี้ผมว่า คุณอาจจะพลิกหน้ามือไปหลังมือเลยก็ได้เพราะดวงดาวในช่วงจังหวะเวลานี้ก็ ให้คุณแก่ชาวลัคนามิถุนอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับลัคนาราศีกรกฎนะครับก็จะมีรายได้แบบแปลกๆแบบฟุกๆหรือได้อย่างมากกระทันหันเพราะเขาอยู่มุมลาภหรือลาภะนะครับก็แปลว่าได้รายได้เข้ามา ยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟได้เงินเดือนประจำอยู่แล้วหนึ่งร้อยบาทแต่พอตัวมฤตยูมาเนี่ยโอ้โหมันกลายเป็นอยู่ดีวันนี้ได้ทิปกระจายนะครับได้เงินเดือนหนึ่งร้อยแต่ทิปเนี่ยโอ้โหได้ต่อวันสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้บทจะดีมันดีเลยแต่ในขณะเดียวกัน ไอ้บทจะร้ายมันก็จากเดิมหวังว่าวันนี้ได้สองร้อยมันอาจจะไม่ได้เลยก็ได้หวังว่าทำงานแทบตายโอ้โหได้ทิปซะหน่อยวันนี้มันอาจจะได้น้อยลงฝืดลงก็มีความเป็นไปได้สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับแต่ว่าก็ลองดูในระยะเวลาเจ็ดปีนะครับอาจจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นก็ได้เพราะมันอยู่ในมุมของ ลาภหรือลาภะนะครับแต่ถ้าคุณทำดีๆเนี่ยจังหวะดาวหนุนนำส่งเสริมเนี่ยผมว่าเจ็ดปีนี้รวยๆเลยนะครับอาจจะเป็นสตาร์ทอัพแบบแบบรุ่นใหม่อย่างนี้ก็ยังได้นะครับหรือว่าเศรษฐี billionaire รุ่นใหม่ก็ยังได้เพราะตัวลาภะมันอยู่มุม ของลัคนากรกฎ เป็นช่วงที่เจ็ดปีนี้ผมว่าก็ต้องสู้ให้เต็มที่มันมีโอกาสเพราะกว่าที่มฤตยูจะเข้าลาภะอีกทีมก็แปดสิบสี่ปีถึงเวลานั้น ขึ้นสวรรค์ไหนต่อไหนกันแล้วนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ต้องฟิตขยันอดทนกันหน่อยละครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนงานผมว่าต้องมีการเปลี่ยนปรับปรุงโครงสร้างปรับปรุงองค์กรปรับปรุงหน่วยงานหรือการใช้นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาร่วมนะครับในเรื่องของการบริหารการจัดการหรือการงานของท่านถ้าทำแบบเดิมๆผมว่าเจ๊งอันนี้ผมพูดตามตรงนะครับทำแบบเดิมๆใช้ระบบมือใช้ระบบเอกสารเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงในเจ็ดปีคุณจะล้มหายตายจากไปจากวงการธุรกิจหรือหน้าที่การงานแต่ถ้าคุณใช้เทคโนโลยีเข้ามาร่วมหรือว่าอาจจะไม่ได้เทคโนโลยีก็ได้บางคนบอกเอ๊ะอาจารย์หนูทำงานเกี่ยวกับ ในเรื่องของการแสดงมันไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์อ่าถ้าอย่างนั้นคุณอาจจะต้องมีกิมมิคนะครับเช่นเอาอย่างอื่นที่มันต่างจากคนอื่นเข้ามาร่วมนะครับให้มันเกิดแสงสีเสียงตะการตาพวกนี้ให้มันโอ้โหดูแล้วมันว้าวตื่นตาตื่นใจ แบบกำลังแสดงอยู่โอ้โหเหมือนทะลุออกมาอ่ะอย่างเงี้ยผมว่าให้มันมีกิมมิคแบบนี้ในระยะเวลาเจ็ดปีนี้ถ้าคุณทำแบบนี้ผมว่าคุณจะเป็นเจ้า big name ในวันข้างหน้าได้เลยนะครับแต่ถ้าคุณไม่ปรับตัวเลยอันนี้คุณระวังคุณถูกกลืนกินสูญสลายกับกาลเวลาตามยุคตามสมัย อันนี้ก็คือบอกให้ทุกท่านได้รับทราบในระยะเวลาเจ็ดปีของชาวราศีสิงห์ในภาพกว้างนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกันอันนี้มันอยู่มุมสุภะสุภะนะครับในมุมนะหมายถึงหลายแบบหนึ่งนะครับชื่อเสียงสองการศาสนาสามการต่างประเทศสี่การจัดการภายใน มันจะเกิดลักษณะเหล่านี้นะครับอาจจะดังโกอินเตอร์เลยก็ได้หรืออาจจะมีข่าวเช้าให้ดับเลยก็ได้นะครับหรือคุณอยู่ดีจะไปเรื่องของบวชพระสงฆ์องค์เจ้าไปบวชปึ้งป้างเลยก็ได้หรือไม่บวชศึกหาลาเพศเลยมาก็ได้มันก็เกิดหลายมุมแต่ถ้าเกิดเดิมเนี่ย เรียนในประเทศแต่อยากจะเรียนต่อต่างประเทศอ่านอย่างเงี้ยในช่วงเจ็ดปีนี้แนวโน้มมานะครับหรือว่ามีการอบรมเวิร์กช็อปสัมมนาต่างประเทศ มีโอกาสที่หน่วยงานจะส่งคุณเป็นตัวแทนไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีในแง่ดีหรือว่าบางคนบอกมันมีโอกาสถึงตรงนั้นคุณอาจจะต้องเรียนศาสตร์ระดับสูงขึ้นแทนก็ได้นะครับศาสตร์ระดับสูงเนี่ย คือในสมัยก่อนโบราณเนี่ยเขาก็บอกโหราศาสตร์เพราะถือเป็นศาสตร์ที่เข้าใจยากหรือศาสตร์ระดับสูงคุณอาจจะเริ่มศึกษาค้นคว้าทางนี้ก็ได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะชอบเครื่องรางของขลังไปทางไสยเวทไปทางเรื่องของของขลังแบบนั้นก็ได้ก็สุดแท้แล้วแต่ของท่านเพราะมันก็เกี่ยวข้องแนวโน้มกันในระยะเวลาเจ็ดปีสำหรับชาวราศีกันผมว่ามีแนวโน้มแบบนั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีตุล อันนี้ต้องระวังมากกว่าใครเพื่อนเพราะเนื่องจากมฤตยูเขาอยู่มุมมรณะ นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันเจ็บไข้ได้ป่วยมันจะหายไอ้ไอ้ส่วนหนึ่งมันก็มีแนวโน้มแต่อีกส่วนหนึ่งคือถ้าคุณแข็งแรงดีอยู่เนี่ยนะครับหรือสุขภาพคุณเนี่ยพอเจอมฤตยูเข้าไปมุมมรณะนะครับมันหมายถึงว่า ไอ้ข้อที่ดีเนี่ยไอ้ตัวร้ายมันตายนะครับเพราะหลักโหราศาสตร์เขาบอกลบๆเป็นบวกไอ้ตัวร้ายอยู่มุมเสียมันรอดแต่ไอ้มุมที่ซวยคุณก็อย่ามองข้ามเพราะอย่างน้อยมฤตยูเนี่ยเขาก็อยู่ภพมรณะเจ็ดปีคุณต้องระวังสุขภาพนะครับพวกเรื้อรังหาสาเหตุไม่ได้เป็นแล้วรักษาไม่ออกไอ้พวกลักษณะเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาคุณหรือว่าอาจจะเป็นไม่มากไม่บ่อยแต่ไม่หายอ่าในลักษณะเหล่านี้ผมว่ามีแนวโน้มอยู่บ้างนะครับก็ต้องการใช้เทคโนโลยีวิทยาการในยุคสมัยร่วมสมัยเข้ามาร่วมอย่างนี้ผมว่ามีแนวโน้มนะครับที่มันจะเกิดขึ้นแต่อย่างไรเสียถ้าหากว่าลัคนาราศีตุลทุกท่านหนึ่งนอนพักผ่อนเพียงพอสองกินอาหารครบห้าหมู่สามนะครับดื่มน้ำเป็นประจำสี่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไอ้พวกเกณฑ์ป่วยๆเนี่ยจากประสบการณ์ที่เจอนะเกณฑ์ป่วยๆแบบนี้ คุณหายไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะก็เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณต้องระมัดระวังเท่านั้นเองแต่ถ้าคุณมีสติระมัดระวังอยู่ตลอดผมว่าเกณฑ์ก็ยิ่งลดน้อยถอยลงแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำอย่างที่บอกและประมาทด้วยไอ้อย่างเงี้ยมันจะ พันห้าร้อย ล้านเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดกับคุณนะครับสำหรับลัคนาราศีตุลนั่นเองครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะครับจากเดิมเนี่ยที่คนรักของท่านเคยเฮฮาร่าเริงนะครับดูแล้วทำอะไรเปิดเผยรอบนี้อาจจะเริ่มหนึ่งเก็บเนื้อเก็บตัวสองอาจจะโลกส่วนตัวสูงสามโปรดระมัดระวังหุ้นส่วนสัญญาเจรจาธุรกิจอาจจะมีแนวโน้มที่มันไม่ค่อยดีเกิดขึ้นนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังและยิ่งคนรักเนี่ยอยู่ดีไปเก็บเนื้อเก็บตัว ก็ต้องดูดวงชะตาของเขาด้วยถ้าเกิดดวงชะตาของเขาเนี่ยจังหวะดีดวงเราไม่ดีเดี๋ยวแปลว่ามือที่สามมือที่สี่มันพัวพันอีกมันยุ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปกติแล้วคุณดูเป็นดูอยู่แล้วผมว่าก็ปลอดภัยก็ไม่มีอะไรน่าห่วงก็ระวังแต่หุ้นส่วนสัญญาแต่ที่สำคัญคือพอมฤตยูมาอยู่เรือนของปัตตนิในดวงชะตาของพิจิกอยู่เจ็ดปีถ้าเลือกได้นะ หลีกเลี่ยงการค้ำประกันเด็ดขาดเพราะไม่งั้นเขาเรียกของเข้าเพราะโบราณเนี่ยพวกมฤตยูเนี่ยเขาบอกภัยอาเพศใช่ไหมครับมันเป็นอากาศธาตุ มันหมายถึงพวกนอกจากโลกวิญญาณคุณไสยพวกมหาเสน่ห์อะไรต่างๆเนี่ยเรื่องราวไม่ดีเดี๋ยวมันโบราณเขาบอกโดนของแต่ยุคสมัยนี้มันก็ตอบยากนะครับว่าแต่ละคนมีความเชื่อผิดแปลกแหวกแนวแตกต่างกันออกไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากทำร่วมธุรกิจ โปรดระมัดระวังหุ้นส่วนสัญญาอ่านให้ดีนะครับต้องทำ เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงให้ชัดเจนทะเลาะก่อนจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังดีกว่าเอออเอออแล้วสุดท้ายทะเลาะเปี้ยงไอ้อย่างเงี้ยมันไม่คุ้มเพราะดาวมาอยู่เจ็ดปีนะครับแล้วก็ถ้าเลือกได้อย่าค้ำประกันใครเด็ดขาดไม่งั้นของเข้าก็คือมันจะเข้าเนื้อเข้าตัวเดี๋ยวคุณจะโดนนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงมฤตยูย้ายเจ็ดปี นะครับผม สำหรับชาวราศีธนู ดาวมฤตยูจะเข้าสู่มุมอริในดวงชะตาของท่านนะครับดังนั้นเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่ามันอาจจะเกิดปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นหรือมีการต่อสู้แข่งขันแย่งชิงต่างๆนะครับอาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บนิดๆหน่อยๆก็ได้ให้คุณรำคาญหัวจิตรำคาญหัวใจ ช่วงนี้จะมีการ ทดสอบจะมีการลองผิดลองถูกนะครับมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นอาจจะมีการผิดพลาดอยู่บ่อยๆเป็นประจำแต่หลังจากนั้นพอคุณผิดจนชินหรือว่าฝึกจนชำนาญ ไอ้ความผิดพลาดหรือบทเรียนเหล่านั้นมันจะส่งผลให้ตัวคุณมีความชำนาญการความ expert นะครับความเป็นผู้เชี่ยวชาญในภายหลัง ขอให้อดทนและฝ่าฟันไปให้ได้นะครับสำหรับชาวราศีธนูเพราะตัวของคุณเองนั้นเนี่ย เป็นในเรื่องของ ความเป็นประธานหรือเจ้าภาพของฝ่ายคุณงามความดีเพราะตัวของท่านมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัว แต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ปุตตะแล้วมันกำลังเข้าอริหลังจากวันที่แปดนี้ไปที่ช่วงนี้ยังไงมันมีรอยต่อนะครับรอยต่อสองราศีค่อมกันในช่วงแรกๆอาจจะมีแนวโน้มนะครับมฤตยูเนี่ยอาจจะเริ่มมีอยากจะมีลูกหรือถ้ามีลูกคุณอาจจะ อยากจะนะครับในเรื่องของใช้วิธีวิทยาศาสตร์เข้ามาร่วมตามดวงชะตา นะครับเดี๋ยวก็ลองดูพอมันสู่มุมอริแล้วเนี่ยอาจจะต้องต่อสู้สักนิดนึงดูแลร่างกายให้ดีหน่อยอันนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือมุมเอฟเฟกต์ภาพกว้างที่จะเกิดกับชาวราศีธนูแต่ยังไงเสียตัวคุณคือดาวพฤหัสหากคุณประกอบกุศลผลบุญอยู่เสมอสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิบริจาคลงทานเลี้ยงเด็กกำพร้าพิการต่างๆนานา ฝึกสมาธิก็ได้ผมว่าแนวโน้มพวกนี้ ชาวราศีธนูเนี่ยจะสามารถมีบุญกุศลหนุนนำผ่าน เรื่องราวที่ไม่ค่อยดีไปได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับท่านที่เกิดใน ลัคนาราศีมังกรนะครับช่วงนี้ดวงดาวเนี่ยเขาเข้าสู่ภพปุตตะมันหมายถึงโปรเจกต์โครงการบุตรหลานบริวาร ก็แน่นอนในช่วงเจ็ดปีนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ใครที่ยังไม่พร้อมที่จะมีลูกผมว่ามันมีแนวโน้มเกิดขึ้นแน่นะครับแต่ถ้าใครอยากมีลูกผมว่าคุณเตรียมตัวได้สมหวังจะมาแบบหนึ่งไม่คาดคิดมาทางวิธีวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะทำกิฟต์จะทำเด็กหลอดแก้วอะไรต่างๆใช้นวัตกรรมพวกนี้เข้ามา ร่วมได้ยิ่งยุคสมัยใหม่เนี่ยมันยิ่งสามารถคัด ตัวไม่ดีนะครับหรือเซลล์ที่มันไม่ดีออกไปได้หรือบางคนอาจจะใช้วิธีการรักษาตัวเองโดยใช้สเต็มเซลล์ก็ต่างๆนานาพวกนี้มันได้หมดหรือตัวคุณเองอาจจะออกมาทำกิจการเพราะปุตตะแปลว่าเริ่มต้นเดิมเป็นลูกน้องเขาตอนนี้ออกมาตั้งตัวเป็นเจ้าของกิจการเองมีการเริ่มต้นใหม่ๆอย่างนี้เป็นไปได้นะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีในช่วงระยะเวลานี้คุณก็ศึกษาเรียนรู้ลองผิดลองถูกไปนะครับมีการวิจัยการคิดค้นอะไรต่างๆคุณก็ลอง ทำดูนะครับผมว่าแนวโน้มแบบนี้มันค่อนข้างจะดีตัวของราศี มังกรมีดาวเสาร์มันจะคิดเยอะคิดมากทำอะไรเชื่องช้ายาวนานหน่อยแต่มันเสมอต้นเสมอปลาย ดังนั้นเนี่ยมันมีอยู่สองมุมที่จะเป็นเกร็ดนะครับพอคุณเริ่มต้นทำอะไรแล้วเนี่ย มีโปรเจกต์โครงการขึ้นมาใหม่คุณก็ brainstorm ระดมสมองนะครับแล้วก็เขียนในกระดาษสมมุติถ้ามันจะผิดพลาดนะครับผมหรือว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้อย่างน้อยเรารู้ปัญหา มังกรพอเจอแบบนี้มันจะมองอยู่สองมุมเพราะมฤตยูมันเข้ามาทำให้เกิด bias มันเอียงนิดนึงหนึ่งเออมันเสียเวลาสองเออเสียกระดาษเสียเวลาฟรีๆไปกับอีกมุมนึง มังกรจะมองว่าดีแล้วที่เจอเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลัง ดีแล้วที่มันเป็นแบบนี้อย่างน้อยเนี่ยถึงมันจะเกิดไม่ได้แต่เราได้ความรู้ในช่วงเวลาที่เราศึกษาค้นคว้าวิจัยได้ความรู้เพิ่มวันหน้าเอาความรู้นี้ไปทำอย่างอื่นได้ กับไอ้กระดาษใบนี้ที่มันเราระดมสมองแล้วมันไม่ผ่านดีแล้วที่เราได้เจอปัญหาก่อนไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเราทำไปมันจะมีปัญหาในภายหลังมันมองสองมุมอยู่ที่คุณจะเป็นคนราศีมังกรแบบไหน นะครับมันขึ้นอยู่ที่พื้นดวงชะตาคุณแต่ถ้าใครที่คิดแล้วเป็นแบบหลังแสดงว่าดวงชะตาโดยพื้นฐานมันดี แต่ถ้าเกิดใครที่คิดเป็นแบบแรกแสดงว่าพื้นดวงชะตาอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อันนี้เป็นมุมกว้างนะครับในช่วงเวลานั้นเท่านั้นเองอันนี้ก็คือเป็นการบอกให้ฟังนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะครับชาวราศีกุมเนี่ย ในช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องไปในตำราเนี่ยเขาบอกว่าตัวมฤตยูมาเนี่ยก็อาจจะไปคบค้าสมาคมได้ศึกษาศาสตร์นะครับลี้ลับเล่นลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสักการะบูชากราบไหว้หรือได้เข้าสมาคมต่างๆนะครับลัทธิต่างๆมันก็เป็นแบบนั้นแต่ในยุคสมัยใหม่เท่าที่ผมเจอเนี่ยบางคนถ้าเป็นเศรษฐีมีตังค์เขาเล่นเอานวัตกรรมมาไว้ที่บ้าน เช่น บอก Google เปิดหน้าเปิดหน้าเอ่อหน้าต่างเปิดผ้าม่านเช่นบอกสิริ ทำแบบนั้นทำแบบนี้นี่ดูดฝุ่นไม่ดูดเองแล้วเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเครื่องดูดฝุ่นไฟฟ้าพวกนี้ไอ้อย่างเงี้ยมีแนวโน้มเดิมบ้านไม่ติดกล้องตอนนี้กล้องเกิ้งมาเพียบมันแนวโน้มมันเป็นอย่างนั้นนะครับหรือเดิมเนี่ยไม่มีไม่เคยซื้อพวกอุปกรณ์โดรนรอบนี้ซื้อโดรนมาดูซะหน่อยบ้านเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมเจอมาเยอะนะครับหรือถ้าใครที่ทำในเรื่องต่างๆเนี่ยช่วงหลังๆเราก็มีนะครับแนวโน้มที่เจอลักษณะเหล่านี้ บ่อยเหมือนกันมันก็ดูง่ายหรือใครทำที่ดงที่ดินจากเดิมต้องเดินเดินดูรางวัดดูแวดล้อมเป็นยังไงสำหรับที่เยอะนะครับรอบนี้ใช้โดรนบินปื๊ดขึ้นไปดูรอบที่แล้วปักหมุดเลยจิ้ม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 เป็นพิกัดก็เป็นไปได้ลักษณะแบบนี้นะครับแนวโน้มลักษณะเหล่านี้จะเกิดกับชาวราศีกุมในมุมกว้างนะครับสำหรับช่วงระยะเวลาเจ็ดปีส่วนดีร้ายประการใดอยู่ที่พื้นฐานดวงชะตาของท่าน ถ้าท่านรู้นะครับ ก็ไม่เป็นไรถ้าท่านไม่รู้อยากจะทราบนะครับเราก็มีในเรื่องของการเปิดสอนออนไลน์นะครับก็ลองมาสมัครเรียนดูกันได้นะครับรายละเอียดสอบถามกันก่อนได้นะครับไม่เรียนไม่ว่าไม่ซื้อหาไม่เป็นไรแต่ขอให้คุณทักเรามาก่อนเรายินดีให้ ความรู้เบื้องต้นก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code กันมาได้สำหรับชาวราศีกุมนะครับผม มาถึงราศีสุดท้ายในหลักของโหราศาสตร์หรือราศีที่สิบเอ็ดคือลัคนาราศีมีนนะครับหลายคนบอกว่ามีสิบสองราศีทำไมต้องสิบเอ็ดรายละเอียดต่างๆมันมีที่มาที่ไปเราตอบได้แบบขาดชัดเจนรวมถึงวิธีการพยากรณ์การทายนะครับก็ถ้าสนใจก็อย่าลืมลงตัวคอร์สนะครับดูดวงโหราศาสตร์นี้มาก็ได้นะครับคุณอาจจะยัง สอบถามเฉยๆไม่ซื้อไม่ว่านะครับสอบถามก่อนไม่เป็นไรแต่ลองถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับยินดีตอบทุกท่านนะครับเท่าที่เราจะตอบได้ มาถึงชาวราศีมีนนะครับก็อยู่มุมสหัชชะสหัชชะเนี่ยหมายถึงการสื่อสารสังคมนะครับการเรียนการเดินทางต่างๆอาจจะมีการเปลี่ยนรถใหม่เดิมใช้รถธรรมดารอบนี้ซื้อรถไฟฟ้ามาร่วมนี่ลัคนามีนจะเป็นอย่างนั้นสองอาจจะมีการศึกษาต่อเพิ่มนะครับจากเดิมศึกษาระดับปริญญาตรีรอบนี้อาจจะเอาโทและให้มันลึกขึ้นหรือศาสตร์อื่นที่มาเรียนอยู่แล้วอาจจะเอาให้ลึกขึ้นจริงจังเช่นที่ผ่านมาก็ดู หมอดูชอบหมอดูชอบฟังคลิปหมอดูรอบนี้เอาเรียนจริงจังซะหน่อยสถานที่ไหนเปิดคุณก็ไปก็ได้นะครับอันนี้ก็มีแนวโน้มได้หรือว่าใครที่มีวิชาพื้นฐานอยู่แล้วใครที่เคยเรียนอยู่แล้วอาจจะต่อยอดให้มันละเอียดขึ้นไปศึกษากับอาจารย์กูรูผู้เลื่องลือก็แล้วแต่ท่านแต่มันจะมีความลึกซึ้งความเอาจริงเอาจังมากขึ้นนะครับ หรือว่าการติดต่อสื่อสารจากเดิมถ้าเป็นโบราณก็โทรศัพท์บ้านรอบนี้เป็นมือถือแต่ยุคนี้พอเป็นมือถือแล้วอาจจะมีเทคโนโลยีการสื่อสารที่มันเปลี่ยนรูปแบบวิดีโอคอลซูมประชุมต่างๆนานาหรือวงสังคมใหม่ๆเดิมเคยคบสังคมแบบเดิมๆรอบนี้เปลี่ยนแนวสังคมแบบนี้เลยก็ได้นะครับในแง่ดีคือไม่ได้สังคมดีก็ได้แต่ในแง่ร้ายถ้าดวงไม่ดีต้องระมัดระวังเนื่องจากว่าแต่ไอ้เพื่อนฝูงเนี่ยมันจะล่อเราเอามันจะเล่นเราเอาทำให้เราไม่มีสังคมเข้าใครไม่ได้เลยมันก็มีสองด้านเสมอนะครับโหราศาสตร์พอคุณไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยคุณจะไปทายดีทายร้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันตอบได้ยากจริงๆแต่ถ้าคุณรู้ดวงชะตาเป็นรายละเอียดเบื้องลึกแต่ละคนเอออย่างเงี้ยผมว่าตอบได้นะครับเพราะว่า โหราศาสตร์ก็มีมุมมองสองด้านเสมอขอให้รู้รายละเอียดดวงชะตาจริงๆแล้วคุณก็ไปพยากรณ์อันนี้ผมเห็นสมควรแต่อันเนี้ยเราพูดเป็นมุมกว้างมันมีแนวโน้มที่จะเกิดได้มากมายแต่โดยประเด็นหลักๆสโคปให้แคบลงสำหรับลัคนาราศีมีนมันมีแนวโน้มอย่างที่ผมได้กล่าวมาในช่วงระยะเวลา เจ็ดปีที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับ